วันนี้นะครับเราก็จะมาพามาดูนะครับ ว่าพริกนะครับที่เราย้ายจากถาดหลุมนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ผมก็ ต้นเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีการแกะกิ่งก้านสาขาออกไปหลาย นะครับ อันนี้พริกหวานนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เรา พาไปดูก็จะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับ อันนี้เราปลูกขึ้นมาเพื่อเอาไว้รับประทานในครอบครัวนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับ ที่มันเกิดเหลือจริง ๆนะครับ เราก็จะ นำไปจำหน่ายนะครับ จริงๆแล้วเราจำหน่ายหน้าร้านเลย นะครับ ก็หน้าบ้านของผมเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้นะครับ ถ้าเกิด ผ่านไปแล้วสัก1เดือนนะครับ2เดือน3เดือนนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ในส่วนของตรงนี้ให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเริ่มมีการย้ายจากถาดหลุมนะครับ อีกประมาณน่าจะสัก100-200ต้นอะไรเงี้ยครับ เพิ่มเติมอีกนะครับผมก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้แดดสวยมากนะครับ หลังจากนะครับโอ้โหไม่มีแดดมาหลายวันมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ ไปแล้ว